เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้ว นะฮะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปของตัวละครทั้งสองตัวนี้นะก็คือตัวละครข้างตู้ของตู้หกปีทั้งสองตู้เลยนะครับตู้โกคูเป็นของตัวละครตัวนี้นะครับเป็นข้างตู้ Gohan&picolo ตู้เบต้าเป็นโกฮังกับฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับก็มันมาพร้อมกันในเวลากิจกรรมหกปีแหละซึ่งผมอ่ะ กะจะทำคลิปไว้นานแล้วมาทำคลิปจริงๆจังๆตอน part สาม ตอนใกล้จบเลยด้วยไงประเด็น <laughs> ทำโคตรช้าเลยก็ขออภัยแล้วที่ทำได้แบบล้าช้ามากจริงๆเพราะว่า ผมก็พยายามทำแต่ว่ามีปัญหาเล็กน้อยนิดหน่อยติดปัญหา ระยะหนึ่งเลยก็เลยไม่ทำคลิปติดต่อกันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่คือทำวันต่อวันเลยก็ว่าได้ก็ช่างมันถือว่าวันนี้ผมได้ทำแล้วนะก็มาเข้าเรื่องเดี๋ยวนอกเรื่องกันดีนะฮะเดี๋ยวนอกเรื่องไปไกลแม่งชอบไหลยาวไอ้กูเนี่ยนะฮะก็ตามหัวข้อคลิปครับเราจะมาทำการโชว์ไปในตัวด้วยว่าระหว่างสองตัวนี้เนี่ยมันเก่งยังไงนะครับใครเก่งกว่าใครแต่ละตัวเก่งในด้านไหนบ้างแล้วก็ เอ่อเป็นการทำคลิปแบบ test ตัวละครเป็นการโชว์ตัวละครแบบ ดูโอด้วยกันนะครับเป็นโชว์ตัวละครหนึ่งคลิปโชว์สองตัวเลยก็ว่าได้ผมก็ได้ไปนั่งอัพลิงก์มานะครับเวลสิบทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็ปลดเส้นทางเท่าเทียมกันด้วยบทหนึ่งทางเท่ากัน นะครับลิงก์สิบเท่ากันด้วยนะครับนี่อ่าก็ถือว่าผมโชคดีนะในกิจกรรมหกปีอันนี้เพราะว่า ได้ตัวละครที่มันเป็นใหม่ๆเนี่ยได้มาแทบหมดเลย <laughs> โชคดีมากตอนเปิดมาเหมือนจะไม่ดีแต่เออจริงเอาไปแม่งก็ดีเนี่ยเออตัวละครได้มาใหม่มาเต็มเลยฮะนะก็นั่นแหละก็โอเคก็จะไปเล่นแบบจริงจังเร็วๆเลยแล้วกันตรงนี้นะครับด้วยทีมของจักรวาลเจ็ดจะไป test ในด่าน เอส บี อาร์ แล้วกันเพราะว่า เอส บี อาร์ นี่คือน่าสามารถดึง ศักยภาพแบบเต็มที่มาได้ สูงสุดแล้วมั้งในการเล่นจริงนะครับอืม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างสองตัวนี้นะครับตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับแต่ละตัวมีความสามารถในด้านไหนบ้างซึ่งก่อนจะไปรับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้ากดไลค์ให้ผมผมจะขอบคุณจากใจจริงเลยเพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันถ้าใครชอบนะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ไปฮะ รับชมกันได้ โอเคครับจะมา test ในด่านของ เอส บี อาร์ ทีมจักรวาลเจ็ดนะครับดูซิว่าทั้งสองตัวละครตรงนี้เนี่ยมันเก่งยังไงนะครับ โผล่มาเขาไม่ได้โผล่มาพร้อมกันนะไปโผล่ turn สอง turn สามหมดเลยว่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอรีเกมใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มัน มันสุ่ม turn มาไม่เจอตัวละครที่จะมาโชว์กันเลยนะมันไปแอบมาอยู่ turn สอง turn สามกันหมดเลยอ่ะก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ มาครับเรามาใหม่นะฮะโอเคถือว่าเราเปิดมาเจอเป็นโกฮังกับเฟเซอร์โผล่มาก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้โชว์เป็นแบบ เป็นโชว์เป็น turn ไปละกันนะครับโชว์ไปตัวละ turn ก่อนแล้วค่อยไปโชว์ทีเดียวสองตัวภายในหนึ่ง turn ด้วยกันนะครับอืมก็มา สำหรับเจ้าไอตัวของฟรีเซอร์กับโกฮังเนี่ยเป็นตัวข้างตู้เบต้าเนาะซึ่งลิงก์ของเขาก็ไม่ใช่เป็นลิงก์ที่แบบว่าดูแย่เท่าไหร่นะครับแต่หลักๆคือมันหาคู่ลิงก์ยากบางลิงก์นี่คือ คนน้อยคนมากที่จะมีกันอย่างเช่นลิงก์เงี้ยครับลิงก์ Speedy Retribution เนี่ยมันมีกันน้อยมากจริงๆนะครับมีแต่พวกตัวละครสายความเร็วอะ และคือแต่ละตัวนี่คือไม่ได้มีแบบทั่วบ้านทั่วเมืองนะตัวแต่ละตัวที่มันมีดิฮะโคตรน้อยยำฉามีด้วยเหรอวะเนี่ยยำฉามีด้วยเหรอ ลิงก์นี้คือบวก เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้โอกาสในการหลบบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้น่าสนใจนะแสดงว่าเจ้าตัวนี้มีโอกาสในการหลบได้จาก link skill ด้วยนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูดีเหมือนกันดังนั้นบางโอกาสนี่คืออาจจะสามารถหลบได้มั้งถ้าเกิดว่า มีลิงก์นี้ทำงานอยู่นะครับแต่ก็หวังพึ่งไปมากก็ไม่เท่าไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ นะฮะ link set มันถือว่าโอเคแหละสำหรับทีมของทีมจักรวาลเจ็ดนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยแคทมันน้อยอยู่แล้วนะครับมันบังคับเล่นในทีมพวกทีมจักรวาลซะมากกว่าอยู่แล้วแหละก็เรื่องลิงก์ก็สามารถไว้ใจได้เพราะมันถือว่าลิงก์ด้วยกันได้กับทีมของมันเองได้ดีระดับหนึ่งเลยนะแต่จะไม่ลิงก์แบบอาจจะไม่ลิงก์แบบ full link กันทุกคนนะครับลิงก์กับพวกตัวละครที่มันเข้าขาเข้าคู่กันดีกว่าคือตัวมันเองอ่ะไอ้พวกโกฮังกับฟรีเซอร์แล้วก็โกฮังกับพิกโลเนี่ย เวลามันจับมายืนคู่กันเนี่ยมันลิงก์ด้วยกันได้ดีสุดแล้วนะครับใน ในบรรดาตัวละครทั้งหมดในเกมเนี่ยมันเข้ากันได้ดีสุดแล้วดังนั้นก็คือถ้าใครเปิดได้มาสองตัวก็เอามาจัดเล่นคู่กันเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแตกแน่นอนนะครับผมนะก็โอเคอ่า ตีใส่เจ้าหมาไปก่อนแล้วกันเนาะ หมาเบอร์กาโมนะฮะ อืมประมาณนี้ เชฟ ก็สำหรับเจ้าโกฮังฟรีเซอร์เนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่ออกไปทางตัวละครสายป้องกันสายแท้งนะครับแต่เงื่อนไขในการแทงของเขาคือต้องโจมตีไม่ตายไปก่อนถึงสามารถได้ buff buff guard all attack ได้ นะครับ buff guard คืออะไรมันคือการป้องกันชนิดหนึ่งอะครับเป็นการ อยู่ในอยู่ในสายแนวแนวการป้องกันตัวละครสายแท้งเลยก็คือเวลามันติดการ์ดเนี่ยมันจะสามารถป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้แต่จะบอกว่า โอกาสในการติดการ์ดเป็นโอกาสนะคือเวลามันตีไม้ตายอ่ะมันมีสิทธิ์ในการติดการ์ดแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสในการติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ว่าโอกาสติดมันโอกาสติดมันสูงไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับดังนั้นคือก็สามารถพึ่งพอไว้ใจได้เหมือนกัน นะแต่ว่าผมคิดว่ามันควรจะเป็นการโจมตีเสร็จแล้วมันติดการ์ดชัวร์ไปเลยน่าจะดีกว่านะครับไม่ต้องมาหวังพึ่งว่ามันติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวมันเองอ่ะถึงจะติดการ์ดก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มี defense ที่เยอะมากอังั้นคือบางจังหวะเนี่ย มันจะแทงก็แทงไม่ได้นะ <laughs> ดูทรงแล้วแบบจะแทงก็แทงไม่สุดอ่ะเออคือเอาง่ายๆอ่ะผมบอกเลยว่าตัวละครตัวฟรียังดีกว่ามันอีกนะตัวฟรี อย่างบูเท่าเต่ากับเทนจินฮังยังดีกว่าตัวละครตัวสีแดงของโกฮังกับฟรีเซอร์ครับ เพราะว่าโกฮังฟรีเซอร์นี่คือ damage ก็ไม่สุดนะอย่างเมื่อกี้ damage ประมาณหลักล้านกว่าเองล้านสองล้านสามนะครับนี่ขนาดอัพลิงก์เต็มบนหนึ่งเส้นทาง damage ยังถือว่าน้อยกว่าตัวฟรีด้วยซ้ำนะครับอืม นะแล้วก็การป้องกันก็ถือว่าโอเคแหละแต่ว่า มันไม่ชัวร์ไงมันไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันสามารถทดแทนด้วยการ ลด เอ ที เค Defense ได้นะครับแล้วก็ support ให้กับทีมจักรวาลเจ็ดได้ด้วย แล้วก็ seal ได้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ มีความสามารถรอบด้านแต่แม่งไม่ได้เก่งหาเลยเลย <laughs> เหมือนด่าเลยว่ะเหมือนจะชมแต่ก็ไม่ชมนะเหมือนเป็นการด่ามากกว่า เพราะว่ามันรอบด้านก็จริงแหละมันลด เอ ที เค Defense ได้มันซับได้มันมีความสามารถในการป้องกันได้ก็จริงนะครับ damage มันได้แรงมากแต่ว่าทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งการซับการป้องกัน การ debuff อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สุดสักทางเลยนะเออ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาง่ายๆนะครับ มันมีเยอะก็จริงแหละความสามารถแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า หวือหวาขนาดนั้นนะผมว่านะแค่ damage damage ก็เบาแล้วนะครับแค่ล้านกว่าเองตัวฟรีสมัยนี้ก็ทำได้ล้านกว่าเออ จริงๆทำง่ายมากตัวฟรีสมัยเนี้ยครับล้านกว่านี่คือแบบสบายเลย นะ ส่วนตัวอย่างของโกฮังกับพิกโกโลเนี่ยครับมันจะออกไปแนวทางสาย damage เลยนะครับมันจะคนละทางกับตัวละครของ โกฮังกับฟรีเซอร์เลย นะมันไปคนละทางกันเลยนะครับ นี่คือ damage ของเขาแบบตั้งต้นอยู่ที่หลักหนึ่งล้านแปดแสนนะครับผม เกือบสองล้านอันนี้คือของโกฮังพิกโกโลนะ ซึ่งตัวมันเองเนี่ยมันเรียกว่าไงอ่ะ มันจะโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับคือยิ่งมันโผล่มาบ่อยมันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความถึกมันก็มีนะครับมันจะได้ buff defense เพิ่ม buff defense เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลามันตีไม้ตายจะถึกขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับดังนั้นคือจุดอ่อนก็คือว่า เวลามันโดนโจมตีดักหน้าเนี่ยมันจะโดนแรงแน่นอนก็คือเป็นตัวละครที่ควรเล่นในช่องสองไม่ก็ช่องสามนะครับห้ามไปโดนดักหน้าเด็ดขาดเพราะว่าดักหน้านี่คือมันจะมี defense ในการป้องกันน้อยมากต้องโจมตีไม้ตายไปก่อนถึงสามารถบวก defense เพิ่มถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะบวก เอ ที เค Defense เพิ่มเวลาโจมตีไม้ตาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม นั่นแหละแล้วก็มีโอกาส great chance ในการ stun ด้วยนะครับและไม่จบนะตัวมันเองนี่คือมีความสามารถในการซับเหมือนกับโกฮังกับฟรีเซอร์เลยซับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คีบวกสองด้วยเนาะแล้วก็ มีความสามารถในการ stun แบบ great chance นะครับ great chance นี่ถือว่าสูงนะตัวละครสาย stun แบบ great chance นี่คือ ไม่ได้มีกันบ่อยนะผมบอกง่ายๆนะไม่ได้มีกันบ่อยเลยนะครับหาดูยากจริงไม่ได้มีบ่อยด้วยนะตัวละครสาย stun แบบเกชแชร์เนี่ยหาได้ยากนะฮะ แล้วก็ตัวของโกฮังกับพิกโกโลเนี่ยเวลามันโจมตีไม้ตายเนี่ยมีโอกาสในการ critical จากเอฟเฟกต์ไม้ตายด้วยนะแบบไม่ได้ไม่แชนก็คือมีโอกาสคีจากไม้ตายเลยก็ว่าได้เหมือนกับหกปีเลยนะครับ ผมว่ามองแค่เนี้ย ก็รู้แล้วว่าตัวละครของโกฮังพิกโกโลเนี่ยเก่งกว่าแน่นอนนะครับหลายด้านมันเก่งกว่า แง่ damage นี่คือกินขาดแล้วนะครับ damage แบบเปิดมาตั้งต้นก็แตกต่างกันแล้วนะครับ damage ตั้งต้นมาแตกต่างกันแล้วก็ตัวฮังพิกนี่คือมันยังตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะเออยังมีการเพิ่ม defense กับ เอ ที เค ขึ้นเรื่อยๆต่อ turn นะครับ มีโอกาส stun แบบ great chance ด้วยอะไรด้วยมันดูแบบ มันดูมีอะไรมากกว่าเยอะเลยนะฮะป้องกันก็ไม่รู้ว่าป้องกันมันจะเทียบเท่ากันได้ไหม คือเอาง่ายๆอ่ะ ตัวของโกฮังฟรีเซอร์มันป้องกันไม่ชัวร์นะครับมันเป็นโอกาสไงแต่ว่ากับการตัวละครอย่างฮังพิกเนี่ยครับตีเสร็จเพิ่ม defense เลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ผมมองว่าตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ หยวนๆกันได้นะเออ และคือ defense ของเจ้าฮังกับ ฟรีเซอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ได้มากถึงหลัก สองแสน มาก นะเพราะถ้าเป็น สองแสน defense แล้วติดการ์ดอะถือว่าโคตรถึกเลยเว้ยคือลองคิดสภาพดิครับตีไม่ตายเสร็จนะครับ passive ในการติดการ์ดไม่ทำงานเออโอกาสในการติดการ์ด fail เข้าไปปุ๊บ โดนศัตรูตีไม่ตายใส่เข้ามาแล้ว defense ประมาณแค่หลักแสนในสมัยเนี้ยครับมันป้องกันอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะดังนั้นผมมองว่าแง่การป้องกันของเจ้าฟรีเซอร์กับโกฮังเนี่ยมันยังไม่ชัวร์มากนะครับ ก็เดี๋ยว turn หน้ามาดูกันนะครับว่าเวลาสองตัวอย่างฮังฟีดกับฮังพิกเนี่ยอยู่คู่กันลิงก์ทำงานด้วยกันแบบหลายลิงก์ด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเก่งขึ้นมาขนาดไหน ที่แน่คือ damage จะเพิ่มเยอะมากนะเพราะว่าลิงก์ด้วยกันมันลิงก์ด้วยกันได้ดีเกือบ full link เลยก็ว่าได้ หรือไม่ก็ full link รู้สึกน่าจะ full link ป่าวะ เหมือนจะ full link เหมือนจะขาดแค่บางลิงก์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ นะฮะ และเมื่อกี้คือไอโกคู ยู ไอ หกปีแม่ง ฟาดเจ๊อ้วนทีเดียวแม่งเจ๊อ้วนตายหาไปเลย <laughs> ตีอยู่คนเดียวติดเบิ้ลกันมันมือเมื่อกี้เลยนะฮะตีเจ๊อ้วนแม่งตายคา คาหมัดไปเลยฮะติดเบิ้ลบ่อยจัดเออโหดมาก เอาละครับมาแล้วถือว่าเรามาได้ดีเพราะว่ามี support defense อย่างสิบเจ็ดเหลืองด้วยนะครับนี่อ่ะ พอมาลิงก์คู่กันเนี่ยรู้สึกจะลิงก์ด้วยกันได้หลายลิงก์เลยอ๋อโอเค ของฮังพิกเนี่ยมันจะขาดลิงก์หลักอย่างลิงก์ของคาเมฮาเมฮาเนี่ยลิงก์พลังขึ้นเต่าเป็นลิงก์ damage หลักของฮังพิกเลยนะครับแล้วก็ลิงก์ของ Solid Support นี่ก็ลิงก์สำคัญนะเป็นการบวก เอ ที เค ด้วยนะลิงก์นี้ นะครับผม ผมมองว่าแค่เรื่องลิงก์ก็ เรื่องลิงก์ผมมองว่าของโกฮังพิกก็ดูดีกว่าด้วยนะเออ เพราะว่าลิงก์ Solid Support เนี่ยมันเอามา combo กับเจ้า แอล อาร์ Go Feed อี ซี เอ ได้ด้วยนะลิงก์นี้ ส่วนฮังกับฟีดไม่ได้มีลิงก์ Solid Support นะครับผมอืมก็น่าสนใจดี นะเนี่ยครับ ดูกันว่าจังหวะอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง <laughs> นะจังหวะอย่างเงี้ยนะตัวอย่างฮังกับฟีดเนี่ยมันยังแทงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าการที่มันติดการ์ดได้เนี่ยมันต้องโจมตีไม้ตายไปก่อนซึ่งอย่างเงี้ยครับมันโดนดักหน้ามาเนี่ยมันโดนเจ็บอยู่แล้วอ่ะเออ defense แสนแปดเออ defense ถือว่าเยอะเลยนะแสนแปดกับสองแสนเลยนะครับแต่ มันก็ไม่ติดการ์ดมันก็ไม่ได้แทงดีมากไงถ้าติดการ์ด defense แสนแปดนี่ถือว่าสูงเลยแหละถ้ามันติดการ์ดแต่ก็เป็นโอกาสในการติดการ์ดได้นะไม่ใช่ว่าติดการ์ดชัวร์นะเป็นโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดการ์ดด้วย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ยอมให้มันติดการ์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีหนึ่งคือทั้งคู่อ่ะโดนดักหน้าไม่ได้เว้ยโดนดักหน้าโดนแรงแน่นอนทั้งคู่เลยนะทั้งฮังพิกกับฮังฟีสเลยนะครับเป็นตัวละครที่โดนดักหน้าไม่ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับซึ่งก็อันตรายนะ อันตรายนะครับอันตรายเหมือนกันโอเค ผมจะให้ฮังพิกตีใส่นี่แล้วกันนะครับใส่ล็อกซี่ไปนะครับจะได้มีโอกาสในการ stun แบบ great chance ซึ่ง defense อย่างเงี้ย defense ของฮังพิกอ่ะ เวลาหลังจากลั่นไม้ตายเนี่ยมัน defense สูงกว่าตัวอย่างฮังกับฟิเซอร์แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตีไม้ตายเสร็จเนี่ยบวก defense เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ตีเสร็จปุ๊บเด้งมาหลัก สองแสน กว่าได้เลยอ่ะคือมันจะถือขึ้นมากๆดูยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการตัวเลข defense นะครับตัวเลข damage ก็คือตัวอย่างฮังพิกเนี่ยทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่นับการติดการ์ดของเจ้า โกฮังกับฟรีเซอร์มันก็ดูดีกว่ามากๆเลยแหละดูดีกว่ามากๆจริงๆนะครับผมขอใช้ item ละกันนะครับดูทรงไม่น่าจะรอดเท่าไหร่ นะเผื่อโดนดักหน้าเข้ามานี่คือมีสิทธิ์ที่จะมองเท่งซิงใหญ่แก่แน่นอนนะครับผมอืม ไปตามนี้ เรื่องของ damage นี่คือเนี่ยเด้งมาไกลมากเลยนะ ตัวอย่างฮังแดงนี่เป็นหลักล้านหกแสนนะครับผม เด้งมาถือว่าเด้งมาระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เด้งมาเยอะมากนะ damage อืม ก็โอเคแหละ ส่วนฮังพิกนะครับสองล้านหกนะถือว่าเด้งมาไกลนะฮะเด้งมาไกลมากๆเลยแหละ นะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นี่คือเป็นการ buff แบบช่วงสองอะไรไงเออเมื่อกี้ติด stun ด้วยนะเออโอกาส great chance ไงติดง่ายอยู่แล้วนะครับ นี่แหละ ผมมองว่าภาพรวมยังไงก็คือฮังพิกดีกว่าแน่นอนเว้ยเพราะว่าแค่โอกาส stun ก็ดูหรูแล้วแหละ stun นี่คือดีกว่าการติด seal แล้วก็ การ debuff เอ ที เค Defense นะครับ stun นี่คืออยู่กดเหนือทุกสิ่งทุกอย่างใน เอส บี อาร์ เลยการ stun เนี่ยสำคัญมากนะครับ stun แม่งโคตรสำคัญในด่าน เอส บี อาร์ มากๆเลยนะครับแล้วก็ critical ง่ายเออ critical ง่าย stun ได้ damage ก็พอโอเคป้องกันก็พอได้เวลาตีไม่ตายเปอร์เซ็นต์ก็มี defense ที่สูงระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับมันดูดีกว่าเยอะมันดูดีกว่าโกฮังกับฟรีเซอร์เยอะอ่ะใครจะเถียงผมไหมอ่ะลองเทียบกันนับตอนนะดูดิครับโอเครอบนี้เรามาเจอสามหน่อจักรวาลสิบเอ็ดนะครับผมจะขอใช้เทมแล้วกันเป็นการบวก buff เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ขอใช้เป็นอันนี้ละกันท่านวิสไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันนะครับผมอืม เนี่ยปัญหาหลักของมันก็คือโดนดักหน้าไม่ได้ ถ้าผมไม่ได้ใช้เทมนี่คือผมโดนดักหน้ามาแรงแน่นอนนะ เออถ้าเราไม่ได้มีไอเทมนี่คือโดนดักหน้ามาค่อนข้างจะโคตรแรงเลยก็ว่าได้ทั้งสองตัวนี่คือโดนดักหน้าไม่ได้เลยอะ แต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าตัวอย่าง โกฮังกับเฟเซอร์มันจะอ่อนกว่าโกฮังกับพิกโลก็จริงนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับความสามารถของเขาในการที่จะ seal ได้กับการ debuff เอ ที เค Defense ได้เนี่ยมันก็มีผลสำคัญเหมือนกันเออมันก็สามารถที่จะพอให้เรา ช่วยในการผ่านด่านไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ อืมนะ แต่ก็เหมือนเดิมครับพูดสุดแรงเกิดสุดใจ ฮังพิกดีกว่าฮังฟีดแน่นอนผมกล้าพูดการันตีเลยแหละ <laughs> จริงๆนะเออ critical seal ลด เอ ที เค Defense เข้าไปนะ นี่ครับฮังพิกสามล้านหนึ่ง damage ยังไงก็แรงกว่าจริงครับผม นี่ขนาดเปิดมาแค่ turn แรกนะฮะ อืมสามล้านนี่แรงมากๆเราใช้เทม buff ไปเนาะ ส่วนฟีดกับโกคูไม่ต้องพูดถึงเลยเก้าล้านหก อันนี้อันนี้แม่งหลุดโลกไปแล้วฮะมาจากไหนไม่รู้เนี่ยไอ้นี่แม่งมาอีกนอกโลกนึงเลยเก้าล้าน คนอื่นแม่งแค่ล้านเดียวสองล้านสามล้านนี่เก้าล้านไปแล้วฮะแม่งหลุดโลกมากโคตรบ้าเลย ก็คงจะจบเพียงแค่นี้สำหรับการเล่นในด่าน เอส บี อาร์ ด่านเกมสั้นก็ถือว่าทั้งสองตัวเนี่ยเล่นได้โอเคเลยนะครับ ถึงฮังฟีดจะดูอ่อนกว่าดูดอยกว่าแต่ก็มันก็โอเคนะมันมีความสามารถในการ seal ได้ติดการ์ดได้มันก็ยังพอหวังพึ่งพาได้แหละเพราะว่าโอกาสในการติดการ์ดเป็นโอกาสแบบ great chance โอกาสติดมันสูงไงเออแต่บางจังหวะเนี่ย มันจะพาเรา fail พาเราแป๊กก็มีเหมือนกันดังนั้นคือเวลาใช้ก็พยายามอย่าไปเสี่ยงเยอะดีกว่า พยายามระวังไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจังหวะนี่คือมันจะมีไม่ติดบ้างติดบ้างธรรมดานะครับ เกมสั้นทั้งสองคนนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับมีความสามารถในการ debuff ครบเครื่องเลยนะครับ ส่วนด่านเกมยาวเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเหมือนกันนะครับเกมยาวผมมองว่ายังไงก็คือฮังพิกเนี่ยดีกว่าเพราะว่าฮังพิกมีความสามารถในการที่จะ บวก เอ ที เค Defense เพิ่มต่อการวนมาต่อ turn นะครับยิ่งวนมาบ่อยยิ่งบวก เอ ที เค Defense เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งครั้ง ส่วนฮังกับฟีดนี่คือแม่งอยู่ยังไงก็อยู่งั้นไปเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเกมไปเลยนะครับ เอ ที เค Defense แค่นั้นก็แค่นั้นไปเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นก็ เป็นที่แน่ชัดว่ายังไงก็คือฮังพิกเนี่ย ดีกว่าแน่นอนผมย้ำโคตรหลายรอบเลยแม่ง ก็สรุปเลยนะครับผมระหว่างสองตัวละครตรงนี้นะครับตัวละครตัวไหนดีกว่ากันผมให้ฮังพิกโกโลนะครับแต่ว่าเอาจริงมันก็ดีกันคนละแบบนะครับแต่ว่าฮังฟีดเนี่ยดีน้อยกว่าฮังพิกนั่นเองนะครับฮังฟีดมีข้อดีที่ว่าฮังพิกไม่มีก็คือมันมีความสามารถในการ seal ได้ ลบ เอ ที เค Defense ได้แต่คือมันจบที่เดียวก็คือการ stun ของฮังพิกอ่ะเออ stun นี่คือมันดีกว่าการ debuff เอ ที เค Defense แล้วก็การ seal ไงคือ stun ปุ๊บมันจบเลยอ่ะเออมันดีกว่าเยอะเลยนะอย่างที่บอกไปงั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยนะครับจะคอยตอบให้ตลอดเลยนะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ววู้